สวัสดีนะครับ เรายังคงอยู่กับพระเนื้อดินสกุลลำพูน องค์นี้ เป็นพระลือพิมพ์หน้ายักษ์ พระลือพิมพ์หน้ายักษ์ หาชมยากครับ มีน้อย ถึงน้อยมาก ไม่เหมือนกับหน้ามงคลหรือหน้านาง ซึ่งจะพบเห็นได้เยอะ พุทธศิลป์พิมพ์ทรง นั่งขัดสมาธิเพชร อยู่บนฐานกลีบบัว เป็นปางสมาธิครับ ความแตกต่างของพระลือหน้ายักษ์กับพระลือหน้ามงคลก็คือ ขีดเล็กๆรอบองค์พระบนเศียรลงมาข้างๆ องค์พระนั้นจะลงมาแค่กลางของลำตัวพระคือตรงกลางแขนครับ ไม่ยาวลงมาถึงข้างล่างเหมือนกับหน้ามงคล ซึ่งหน้ามงคลขีดที่ว่านี้ก็จะเป็นเหลี่ยมๆครับ อีกอย่างหนึ่งหน้ายักษ์จะเห็นหน้าตาชัดเจน ดุดัน องค์พระแขนจะกางออกเหมือนนักเลงครับ ไม่สอบเข้าเรียวเหมือนกับหน้ามงคล ตัวองค์พระจะมีขนาดใหญ่กว่าครับ นอกนั้นดูรวมๆก็น่าจะเหมือนกันครับ ที่เห็นรายละเอียดรอบๆพระอันนั้นไม่ใช่ใบโพนะครับ แต่เป็นดอกบัว ซึ่งต้องคมชัดมากครับ ก้านบัวต้องคมชัดนะครับ ถึงจะเป็นของแท้ ของปลอมของเลียนแบบมีเยอะครับ ทำยังไงได้ล่ะครับ ของหายาก ใครๆก็อยากทำปลอม เนื้อต้องแห้ง เก่าครับ มีคราบนวลให้เห็น ถ้าเจอเนื้อปีกฉ่ำเป็นมัน โดยเฉพาะในซอก เดินหนีเถอะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เป็นรอยเหี่ยวย่นมือกดหรือมือหยิบพระ คล้ายๆการสร้างของพระรอด พระสกุลของลำพูน วิธีการสร้าง ผมว่าน่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันครับ เนื้อหาก็คล้ายกันมาก หาตลับสวยๆใส่ยากครับ พระพิมพ์แบบนี้ไม่มีใครทำตลับมาขาย นอกจากจะไปสั่งตัดเองครับ ก็มีอะไรก็ใส่ไปก่อน กว่าจะหาตลับได้นี่ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับ เลยต้องใหญ่กว่าองค์พระหน่อย ก็ได้แขวนนะครับ แล้ววันหนึ่งเราคงเจอตลับสวยๆที่ถูกใจครับ สั่งตัด ก็แพงอยู่ใช่ครับ แต่ไม่ถูกใจครับ ออกมายังไงก็ต้องเอาครับ สั่งเขาทำ บางทีหงุดหงิดครับ มันไม่ได้อย่างใจที่เราบอก ทำไงได้ล่ะครับ พูดมากเขาก็บอกทำเอง อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ พระที่หายาก พบเจอน้อย มาให้ได้รู้จักกันครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่า คลิปของผมคงจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆบ้าง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ